เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงภายในโรงงานผลิตแท็งก์น้ำพลาสติกและอลูมิเนียม บริษัท LVP Group Product จำกัด หมู่ 3 ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมืองนนทบุรี เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 25 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่เร่งระดมน้ำกว่า 10 คัน พร้อมอาสากู้ภัยเข้าควบคุมสถานการณ์ทันที เมื่อไปถึงพบไฟลุกลามจากไลน์ผลิตภายในโรงงาน โดยมีถังแก๊ส LPG กว่า 30 ถัง ถูกไฟลุกไหม้และเกิดเสียงระเบิดต่อเนื่อง ความร้อนทำให้โครงหลังคาบางส่วนพังถล่ม การเข้าควบคุมเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมง จึงควบคุมไฟไว้ได้ เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ รปภ.ของโรงงานเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งก่อนเห็นไฟพุ่งลุกไหม้ ซึ่งคาดว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ขณะที่อาสากู้ภัยระบุว่าเหตุการณ์มีถังแก๊สอยู่จำนวนมาก จึงเกิดการระเบิดต่อเนื่อง แต่โชคดีที่จุดระเบิดอยู่ด้านข้างของโรงงานไม่เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ ส่วนสาเหตุและความเสียหายที่แท้จริง เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบอีกครั้ง โดยเจ้าของโรงงานยังไม่สะดวกให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99